เจอกันแบบเป็นทางการไม่รู้กี่วันนะครับ ไม่รู้กี่วัน ไม่รู้กี่เดือน ไม่รู้กี่ปี แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่กันไปอีกนานแค่ไหนนะครับ ไม่รู้ว่ายูไดบอกพวกคุณหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ได้บอกก็จะได้ผมก็จะได้พูดให้ฟัง หมายถึงอนาคต <coughs> ผมหมายถึงอนาคตในแอปพลิเคชันนี้
เองแทง WC ได้
นะครับ
เอาอะไรนะพี่
อนาคตในแอปพลิเคชันนี้ไม่รู้ว่ายูไดพูดให้คุณฟังหรือยัง ผมไม่รู้ว่าทุกคน รู้เรื่องหรือยังอะไรแบบนี้นะครับ
บอลโซนกันเพื่อน
สำหรับของขวัญนะครับ ส่งมานะครับ ผมบอกตรงๆว่า
มึงให้กูไหมล่ะ
ให้มองแบบนี้นะครับ ให้มองแบบนี้
ค่าสอน มาค่าสอน 5N กูจะเอาจนมึงแบบต่อย
สมมุติว่ามีคนส่งของขวัญให้ผมนะครับ ถึงผมเยอะมากนะครับผมส่งมาให้ผมเนี่ยผมดีใจนะครับ ส่งมาเลยนะครับผม แต่ผมบอกเลยว่า ผมดีใจนะ ถ้าส่งให้ผมเยอะๆเนี่ย นะครับ คือผมเนี่ย ไม่เคยคิดที่อยากจะได้ของขวัญตั้งแต่สมัยไหนอยู่แล้ว แต่มารอบนี้นะครับ <laughs> สังคมมันบีบ มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าแบบส่งมาก็ได้ ผมว่าดีใจครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่ส่งก็อยากส่งเท่าไหร่ก็เต็มที่นะครับ เต็มที่เลย แต่ถ้าถามว่าผมได้มาแล้วเนี่ย คุ้มผมไหม คุ้มคนดูไหมผมคิดว่าคนที่คุ้มก็น่าจะเป็นผมแล้วมั้งครับ เอาเป็นว่าก็ส่งมาเถอะครับนะครับ จริงๆแล้วทุกคนน่าจะรู้นิสัยผมนะครับ ส่งมาผมก็ขอบคุณนะครับ เป็นเรื่องปกติ อยากส่งเท่าไหร่ก็ตามใจนะครับผม สังคมแม่งบีบจริงครับตอนนี้ สังคมมันบีบ แล้วก็ไอ้เหี้ยอ้อ ไอ้สัตว์ ไอ้เย็ดแม่ไอ้เหี้ยคุย เหี้ย สัตว์เอ้ย ไม่ต้องกลัวบินครับ ไม่ต้องกลัวบินนะครับ พูดไปได้เลยครับ อยากจะพูดโคตรพ่อโคตรแม่ใครตายหาตายโหงก็พูดได้ เราไม่บินอยู่แล้วครับ มันไม่มีใครกล้าบิน stream เราอยู่แล้วครับ เพราะว่าที่นี่มันที่ของเรานะครับผม อยากจะเปิดเพลงลิขสิทธิ์เปิดที่อะไรก็เปิดครับ <laughs> ก็มันก็ดีตรงนี้แหละครับ นะ สังคมมันบีบสังคมมันเฉื่อนนะครับผม อยากจะเปิดที่อะไรก็เปิดนะครับ อยากจะทำอะไรก็เปิดได้หมดทุกอย่าง มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับเข้ามาเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่ง มันก็ดีมีข้อดีข้อดีของมันก็มีนะครับมันก็ทำที่อะไรสวยๆได้ คือมันสวยได้เต็มที่แล้วก็โอเคเราก็จะต้องมาจัดองค์คณะรัฐมนแอดมินกันนะครับ ว่าวันนี้นะครับอาจจะอยู่ดึกนะครับ ผมอาจจะสุ่มหาแอดมินช่องของผมนะครับ ก็คือคนเก่าก็อาจจะยังไม่ปลดออกแต่คนใหม่ก็อาจจะเพิ่มขึ้นให้ ในช่วงเวลาที่ผมมาเล่นฟีฟ่าออนไลน์ นะครับเปิดกล้องได้ไหมพี่ จริงๆมันก็เปิดได้นะ แต่หน้าตากูมันหล่อเกินไปอะไรเหี้ย เห็นหน้ากูแล้วเดี๋ยวพวกมึงจะ ไม่มีกระจิตกระใจดูกันนะ กูเลยไม่อยากจะเปิดเท่าไหร่ อันนิดนึงก็ได้ เนี่ยหน้ากูอะ สวัสดีครับไม่เห็นหน้าเห็นตากันนานนะหลายวันเลย <coughs> ไม่ได้เซ็ตกล้องเซ็ตผมเซ็ตอะไรเลยนะครับ เหมือนเดิมพ่อมึงไอ้สัตว์ เอาจริงๆกูหล่อนะ หล่อเกินไอ้เหี้ย <laughs> เดฟจัดเดฟพ่อมึงอะ บอกเดฟ หล่อแต่แก่ เฮ้ย บอกกูแก่ได้ไงวะเฮียกูยังไม่30เลย แค่นี้ต้องเซ็ตผมด้วยอ้าว ไอสัตว์ เช็คความหล่อไง ไอพวกที่จับผมเนี่ยจิตเชิงจิตวิทยาเนี่ยเขาบอกว่า ปัดไปงั้นเนี่ยไม่มีเฮียอะไรหรอกเฮีย ไอพวกจับผมบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจับผมเดี๋ยวจับผมเนี่ยเดี๋ยวจับผมจะกระเซ็ตเฮียอะไรนักหนาจริงๆไม่ได้มีเฮียอะไรเลยนะ มันจับเพราะว่ามันแบบแอคไง มึงเคยสังเกตไหม <coughs> เดี๋ยวกูตั้งกล้องดีๆก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกูตั้งกล้องดีๆแป๊บนึง สักครู่ แป๊บนึงนะฮะ ไอ้เฮียนนท์ล้อเรื่องกล้องกูอีก มึงเคยสังเกตไหมน้องชายพี่จะบอกอะไรให้นะเว้ย คนหล่อๆอ่ะ มันไม่ต้องใส่แสงใส่อะไร อันนี้หน้าสดนะไม่ได้แต่งหน้าทำผมทำตาทำอะไรเลย ปกติเนี่ยคนที่เขาจะ stream เนี่ยเขาต้องแต่งหน้าอันเนี้ยหน้าสด real คนดูอยากดูปุ๊บผมเปิดให้ดูได้นี่คือแบบ real จัด real มากเนี่ยคือสิ่งที่โคตร real real record อะรู้จักปะ เธอไม่หล่อแถมเธอก็ยังทำตัวแปลก ดอกขาเสียวมากค่ะ ไม่ขนาดนั้นหรอกครับทุกคน กูนึกว่าคนขายม้าแถวบ้านกูเฮ้ยน้อง พี่ว่ามึงจะตลกกับพี่ใหญ่ไปละ เอาละครับทุกคน ผมจะพูดในสิ่งที่ผมต้องพูดก่อนเลยอันดับแรกนะครับ ผม จะ stream อยู่ในแอปปลา แค่3นะครับผมพูดแค่นี้ เพราะว่า ไอ้เหี้ยชักก็จะอยู่แค่3เหมือนกัน Thank you อยากรู้ไหมว่าทำไม3 ปีพ่อมึงอะ3 วันแม่มึงอะ <coughs> มันอยู่ได้แค่3ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม เอาจริงๆป่ะทั้งที่แม่ง ก็ไม่รู้มันเหมือนกับว่าตอนเนี้ย พวกเราอะ คอขึ้นเขียงอะมึงเข้าใจป่ะ อนาคตอะอยู่ที่เขาตัดสินอะพี่ว่าแม่งแบบนี้แม่งโคตรอึดอัดเลยเว้ย เผ็ดว่ะไอ้เหี้ย เอากินข้าวนะครับวันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับผมเมียทำกับข้าวมาให้กินนะครับทุกคน วันนี้ก็ อยู่กับเมนู น่องไก่ครับ ทุกคน นะมาเด้อพี่น้อง มา อยู่กับน่องไก่ครับ กินข้าวกับนายเต๋ากันนะครับผม มา โอ้ย ซุปร่อนๆซุปห่อนๆอ่ะ มันขาดน้ำปลาว่ะมันต้องมีน้ำปลาว่ะ โอ้ย น้ำปลาไปไหนวะ โอ้ย ไอ้เฮ้ย น้องไก่เด้อพี่น้องเด้อน้องไก่ น้องไก่ครับน้องไก่ โอ้ยแซ่บเว้ย ทำไมมันเค็มๆวะ เอาจอใหญ่ๆหน่อยพ่อมึงอะแค่นี้แหละ ทุกคน เอาตรงมาตอนนี้แม่งชีวิตพวกเราอะ เหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้ายอะ คือเวลากูจับกล้องให้มันตรงเนี่ย มันตรงได้แป๊บเดียวแล้วอะไปทั่วแล้วไอ้เหี้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรนะไอ้สัตว์ ไอ้ขาตั้งกล้องหัวควย มึงจะให้กูเปิดไหมฮะ นีโม่เห็นไอ้คนจ้างกูไอ้คนจีนนั่งดูกูอยู่วันแรกบอก What the fuck เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> คนจีนนั่งดูอยู่แบบงงไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยกูจ้างใครมัน stream เนี่ยเฮ้ย อะไรของมันวะ มานั่งกินข้าวให้คนดูดู ไอ้เหี้ย เออเอาเออกูตบมือให้ไอ้เหี้ย มึงลองนึกถึงสีหน้าคนจีนดิที่เขาจ้างกูมา ตอนเนี้ยที่แบบเขากำลังมารวมหัวกันมาดูวันแรกที่กู stream อ่ะเออตอนนี้เขานั่งดูกูอยู่นะ ครับผม <laughs> กูว่าทีมทั้งทีมงานไทยทั้งทีมงานจีน นั่งดูอยู่แบบงงอ่ะไอ้เหี้ยมันทำอะไรของมันวะ CGGG อ่ะ เอาเป็นว่าขาตั้งกล้องผมมันอุบาทแล้วนะครับปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ เออปิดไปก่อน ขาตั้งกล้องมันพังไอ้เหี้ย ก็ เฉลยเลยแล้วกันนะครับสิ่งที่จะทำก็คือ ไปเมืองอื่นอ่ะไปแน่ครับเดือนเนี้ย เดี๋ยวเคลียร์อะไรที่ SD เสร็จปุ๊บถ้ามันไม่มีอะไรก็ไปเลย คนดูอยากสนุกไหมล่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมคุยกับรุ่นใหญ่ก่อนคนดูอยากสนุกไหมล่ะ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมโทรคุยกับรุ่นใหญ่ก่อน สักครู่สักครู่ เดี๋ยวผมจัดการให้พี่โอเคครับสวัสดีครับ กู มาละเมื่อกี้คุยกับรุ่นใหญ่มา กูจะไปกระทืบคนประเทศประเทศหนึ่ง กูไม่บอกแล้วกันว่ากูไปยังไง แต่กูมีสนับ5กูมีปืนบวก8อ่ะ กูจะไปประเทศนั้นอ่ะ กูจะไปอาละวาดเล่นๆไปสัก5คนไปหาอยู่แก๊งใดแก๊งหนึ่งก็ได้ไอ้เหี้ยไหนทะลึ่งหน้ากูจะกระทืบแม่งให้หมด นะครับ มันคือช่วงเวลาของคอนเทนต์ แล้วรุ่นใหญ่ที่กูโทรไปเนี่ย
ตีไหม
นะครับ เขาก็อยากจะมา stream ในแอปนี้ด้วยนะเพิ่งคุยกันเมื่อกี้นี้เลยขอไม่พูดชื่อแล้วกันว่าใคร แต่เอาเป็นว่า ใครที่มีของอยู่อะ เตรียมตัวออกไปไล่ลำกับกูได้เลย แค่นั้นเนี่ย ไปปลดปล่อยอารมณ์กับกูดีกว่าทุกคน ออกไปหาไล่ลำกับกูดีกว่า ตอนนี้รุ่นใหญ่บอกกูว่า สนใจมา stream ในนี้ด้วยนะให้กูไป คุยให้กูก็เดี๋ยวจะรับเรื่องรุ่นใหญ่แล้วไปคุยให้ด้วย ก็ กูก็บอกคนดูแล้วว่าวันที่1กูจะลั่นไอ้สัตว์กูก็บอกมึงแล้ว เดี๋ยวมันต้องเตรียมคนก่อน ไอ้เหี้ย JACOB อ่ะ1คนแล้วที่กูเอาไปด้วยอ่ะแน่ๆละ ไอ้ JACOB มีของ ไอ้คิวคนที่2 ใครอยู่วะไอ้ดีดเหรอ ไอ้พวกที่มันมีของอยู่แล้วอ่ะมันก็สบายไม่ต้องหาของ ไอ้โบ๊ทก็มีของใช่ไหม เราจะไปอยู่แก๊งหนึ่งในเมือง แล้วเราจะไล่กระทืบ แล้วเราจะกระทืบทั้งหัวเมืองด้วยไอ้พวกสูทดำมามึงเตรียมตัวรอกูไว้เลย รอบที่แล้วกูไม่ได้เจอกับมึงรอบนี้กูขอเจอพวกมึงหน่อยวะ วัยรุ่นทำยอดมาแล้วจ้า กูจะไปตบสูทดำในเมืองเมืองนึง กูไม่สนด้วยว่ามันจะเอากูตายไหมอ่ะแต่กูจะไปกระทืบมันถึงที่แค่นั้นแหละ ขอวัดสุดจบโล ขอวัดสุดขอแบบเล่นแบบจบโลอ่ะ กูอยากตาย กูอยากลงหลุมว่ะไอ้เหี้ย กูอยากตายกูอยากโดนจบโล ตีใหญ่คนนี้ขอประกาศศักดาในนาม MKK หน่อยดิว่า กูอยากของหายหมดตัวว่ะ นอกจากนี้ สตอรี่ถัดไปที่กูคิดไว้คือ กูจะไปฝากตัวรับใช้นายกับสูตรขาว เมืองเมืองหนึ่งกูมีของที่นั่นอยู่ กูอยากไปเยี่ยมลูกชาย กูอยากไปอยู่แก๊งนั้นนะ แล้วกูก็ไปกระทืบทุกคน ที่เคยแกล้งกู กูจะไปทุกแก๊ง ไปหาเพื่อนรักผมแดงๆกูด้วย สูทดำเมืองเมืองหนึ่งมาขออยู่ด้วยสักพักหนึ่ง พร้อมลั่น คนดูมึงพร้อมลั่นยัง กูบอกแล้ววันที่1กูพร้อมลั่น พร้อมลั่นแค่นั้นแน่ ขนาดหมามันยังรู้ พร้อมฝันพ่อมึงอะมาละกูมาละ อิ่มแล้วครับมาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับพี่ตีใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ไอคนที่บอกว่าจะลองกูอะมันไปไหนละ
มานี่เร็วมานี่เร็ว นี่ไงเนี่ยไอคิวเรียกไอคิวมากะลากลางเดี๋ยวนี้เลยเอ้ยไม่ใช่คาสิโน
กูมาละ แล้วมันไปไหน
พี่ช็อปเรียก อะไรนะเป๊ะ มันมาละมันพาคนมา
เออถึงไหนละมาพี่มาละ
คืออย่างนี้พี่ไอ ผมอะเพื่อนผมมันจะมาเข้าแก๊งเนี่ยพี่ คนนึง ตอนนี้จะสล็อตว่างหนึ่งอะพี่
พี่ฟันพี่
เรา
อันนี้ผมพูดได้เต็มปากเลยนะ
เรามึงรู้ได้ไงเรามึงรู้ได้ไงว่ามันเก่ง
ก็ผมเล่นกับมันมานานก็คือมันอยู่คนละแก๊งกับผมมาอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกแล้วมันอยู่เวทผมอยู่ MKK อย่างเงี้ยก็เล่นกัน ก็เห็นมันเล่นอยู่มันก็เล่นดี อันนี้ผมกล้าพูดเลยนะตั้งแต่ผมอยู่แก๊งมาผมไม่เคยรับปากพี่อะไรขนาดนี้นะ เพราะว่ามันเล่นดีแล้วมันก็ไม่ใช่พวกภาระแก๊งอะพี่มันก็มีของมีอะไร รถประมูล2 คัน ก็ไม้บวก8
ขอดูรถประมูลหน่อย2 คันอะชื่อว่ามีอะ
ได้ครับได้
เขาแก๊งปุ๊บโดนยึดปั๊บ
มึงเอาเพื่อนเอาพ้องมากไปเปล่าวะน้อง
เอาเพื่อนเอาพ้องไม่มากนะพี่อันนี้ครั้งแรกนะที่ผมจะเอาเพื่อนผมเข้าแก๊งอะปกติผมรู้จักทุกคนก็คือมันเข้ามา MKK ผมถึงรู้จักมันใน MKK นะพี่ไม่ใช่ว่าผมไปกว้านมานะอันนี้คือคนแรกนะ
คิวเดี๋ยววันนี้ขี่รถไปพี่พาพี่ขี่รถไปหาดูพวกงานร้านพวกอะไรกันดีกว่าน้องชายพี่
ได้เลยครับพี่ชายเดี๋ยวผมพาพี่ไปเอง
กูอยากเอาสนับไปไล่ลำอะคิว
ไอ้คนในแก๊งเราก็ติดเพิ่มแล้วนะพี่
ใครวะ
ไอ้บังมันไปดวงดีมันตีบวก5ติดไอ้เฟรมบวก4แล้วพี่สนับ
บวก4มี
ไหนรถประมูลอะขอดูหน่อยดิ2 คันอะมีคันอะไร
นั่นแหละพี่2 คันมีเบลลี่กับเล็กซัสครับ
อ๋อมันรถไอ้แป๊ะนี่หว่าคันเนี้ย คันนี้รถไอ้แป๊ะนี่
เฮ้ยดีนะพี่ดีนะคันนี้แรง
ไม่คันนี้รถไอ้แป๊ะนี่ไอ้คิว
อันนี้ผมซื้อต่อพี่เสือมาพี่เสือต่อซื้อนะแป๊ะมา ไอ้เล็กซัสคันเนี้ยแล้วผมทำสัญญาเขาไว้ว่าสมมุติว่าเหมือนเขามายืมตังค์ผมไป200 ล้านอ่ะถ้าเขาจะซื้อคืนเขาก็ต้องเอา200 ล้านมาคืนผมผมก็ขายคันนี้คืนเขา ขายพี่เสือ
เมื่อเอาตังค์จากไหนมาซื้อรถสองคันนะ
ผมขายแลมโบ OC ได้ครับ
ขายได้เท่าไหร่
700 ล้านมันขายให้ MJ
อ๋อ
ฮะ
ก็คือเอาง่ายๆถ้าให้ผมพูดแบบเหี้ยๆอะไรก็คือ ไอหัวหนูอ่ะมันซื้อแลมโบต่อพี่ลูอีสมาแล้วไอ MJ อ่ะมาซื้อมัน700 ล้าน แล้วก็
เอางี้น้องชายพี่ไม่ขออะไรมากเลยถ้ามึงอยากอยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะ ในฐานะที่มึงรวยกว่าเพื่อนอ่ะมึงแบ่งรถให้เพื่อนขี่ได้ปะ
ผมไม่ติดครับไม่ติดเหมือนกัน
การเข้าแก๊ง ถ้าทำผิดกฎแก๊ง อำนาจการตัดสินใจคืออยู่ที่พี่ตีใหญ่เป็นจุดสุดยอดจุดสูงสุดโอเคปะ
ได้ครับพี่ได้
โอเคก็ขออยู่นานๆแล้วกันอยู่จนเป็นตำนานเหมือนพวกไอ้โบ๊ทอะ
ได้ครับพี่ขอบ
ถ้าเข้ามาโดนยึดรถนะ
แต่ตอนนี้เข้ามาโดนยึด
นี่กูบอกก่อนนะว่าโดนยึดรถนะพี่ก๊อฟ
มีรถขับนะพี่ซัน
ไม่รถมันกี่คันอะตอนเนี้ยของ MKK อะ
ก็มันได้13อ่ะพี่ตอนนี้ MK มี10มันมาก็เป็น12ผมคุยกับมันแล้วพี่ว่ามันบอกว่าเดี๋ยวมันจะขับคันนึงแล้วก็อีกคันนึงให้ผมเลือกเลยว่าจะให้ใครขี่
เอ้ยเอาดิดีพี่ว่าดีนะเอาเลย
ซันที่มึงคุยกับกูไว้ถูกไหม
ใช่เพื่อนใช่
มันต้องดีอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยแก๊งเราแม่งได้ผลประโยชน์จัดๆเลย
ได้ที่อยากขี่ถ้าขี่แล้วมันเข้ามือจริงๆอ่ะลองหาคนขี่เลย เพราะมันเลี้ยวปัดมากเล็กซัส
ดีอยู่แล้วไอ้เหี้ยแก๊งเรามันได้ผลประโยชน์ยังไงมันก็ต้องดีอยู่แล้ว
แต่ให้เข้าเลยเหรอถ้าเข้าเลยรถ
ก็ให้เข้าแทนเข้าแทนในแต้มไหม
โอเคเข้าเลยใช่ไหม
แต้มมันไม่อยู่ใช่
เข้าแล้วรถไปสภาเรียบร้อย
โอเคเอารถฝากก่อนนะ
ไปหาพี่ก๊อฟเลย
ไปพวกเราขับรถประมูลพามันไปสภา
ไปฝากอูก่อนเร็วไป
ไปเข้าไปน้องชายไปเข้าไป
ไปพี่ไปรถสี่กับผมเนี่ยพี่วันนี้เดี๋ยวผมพาพี่ไปตีร้านเองไม่ต้องห่วง
ไปมี WC ตีกับ Double Head ด้วยวันนี้
ไปดูไฟใหญ่ดีกว่าไป
ไฟใหญ่กี่โมงวะเนี่ย